เจริญพรวันเสาร์วันที่ 21 พฤษภาคม ก็เป็นวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 10 ของการเดินทางแสวงบุญ วันนี้เรามาถึงวัดที่ 26 แล้ว ลงเขามาเขาด้านโน้น เขาด้านโน้นวัดที่ 26 มาก็เลยมาเจอที่พัก ที่พอได้พักนอนได้ความจริงแคบๆนิดเดียว เป็นที่สำหรับนั่งแต่ว่า อาศัยว่าเย็นแล้วคงไม่มีใครมา ก็เลยปรับเปลี่ยนปรับเก้าอี้ ให้มัน อยู่ตรงไหนล่ะ ปรับเก้าอี้เข้ามุมเข้าอะไร ก็เบียดเบียด หน่อยน่าจะได้แล้วก็ ความจริงมาถึงตรงนี้ตั้งแต่5 โมง แต่ว่า อุปกรณ์เมื่อวานนี้ฝนตก เมื่อเช้าเมื่อคืน วันนี้ทั้งวันแหละฝนตก เปียก ก็เลยว่าอาศัย ตากอุปกรณ์หน่อยตากผ้าตากอะไรที่มันเปียกหน่อย ก็เลยยังไม่ไปต่อพรุ่งนี้เช้ากะว่าค่อยจะไปต่อ ให้ดูว่า มันคับแคบ การเตรียมของฤดูฝน นี่ค่อนข้างจะรัดกุม ก็ทุกอย่างก็ใส่สูงใส่ถุงกันเปียกใส่ซินกันเปียกทั้งหมด อยู่ในตรงนี้ อาจจะ ลงทุนหน่อย <laughs> แต่ว่าเพื่อความสะดวกสบาย ในการเดินทางแสวงบุญ เพราะว่า ถ้าหากเจอปัญหา ในระหว่างทางก็ทำให้ล่าช้าลงไปอีก นะพวก อันนี้ตากพวก ไฟชีตพวกอะไรได้ ที่สำคัญตรงนี้ก็คือ มีไฟให้ใช้ มีไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ ชาร์จ power bank ให้เต็ม ใช้แบตเตอรี่ ประหยัดมานานแล้วใช้เป็นแบบถ่าน ไปตรงไหนนะไม่เห็น ถ่าน ใช้ถ่าน4 ก้อน ก็เลย เปลืองมาก เปลืองมาก ถ้าจะไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่า ต้องใช้ดู ไอ้อะไรนะต้องใช้ดู แผนที่ ต้องใช้ดูแผนที่ ทุกที ใช้พวกนี้ใช้ถ่านสี่ก้อนพวกนี้ จะเป็นแบบเครื่องชาร์จสำหรับ ถ่านมีอยู่ จะมีญี่ปุ่นเขาจะ ค่อนข้างจะทันสมัย ไว้ให้บริการ หาไม่เห็นละไม่เป็นไร ก็เป็นที่สำหรับ เหมาะและเหมาะที่จะ อยู่พักผ่อนสำหรับ นักเดินทางผู้เมื่อยล้า แล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นห้องน้ำ <coughs> พอได้เข้าไป ถ่ายหนักถ่ายเบาได้ แล้วก็ที่มีเทียบน้ำแต่ว่าเทียบน้ำนี่ เขาปิดนะเขาปิด สงสัยคนใช้เยอะหรือยังไง เห็นบอกว่าซ่อมแซม ก็แต่ว่าสามารถล้างหน้าล้างตาได้ชุบเช็ดตัวเดี๋ยวเย็นๆหน่อย คงจะไป เช็ดหน้าเช็ดตา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์ สำหรับคนที่ อาจจะ <coughs> มาแสวงบุญแบบสบายๆต้องการความสะดวกสบายแล้วก็นั่งรถ ไปกับรถอย่างนี้หรือว่าเดินก็มีแต่ว่า จะไม่พกพาพวก เต็นท์พวกเสบียงอย่างเรา ก็สะดวกในการ พักแล้วก็กินข้าวกินอะไรก็ไปตอนเช้าส่วนเรานี่ก็ กางเต็นท์เสร็จ นอนเสร็จพรุ่งนี้เช้าตื่นเก็บข้าวของให้เหมือนเดิมอุปกรณ์ที่มัน ไอ้โต๊ะเตียงอะไรที่เรารื้อออกมา ก็ต้อง ให้มันอยู่ในสภาพเดิม ก็ถ่ายรูปไว้แล้วเมื่อก่อนจะย้าย ก็เป็นพรุ่งนี้เราจะไปทางนี้ ทางด้านหลังนี้ <coughs> ไปเนี่ยตามแนวเขา ไปตามแนวเขา เดี๋ยวจัดของต่อก่อน สาธุ